คุณธรรมเป็นเลิศ ประเสริฐปัญญา นำพาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านคลองคต 177 หมู่ที่ 7 บ้านคลองคต ตำบลหนองตาคง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 มีเนื้อที่ 35 ไร่ 3 งาน 74 ตารางวา ประกอบด้วยอาคารเรียน 4 หลัง และอาคารประกอบ 3 หลัง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนปัจจุบัน 137 คน จำนวนบุคลากรของโรงเรียน 13 คน ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรมเป็นเลิศ ประเสริฐปัญญา นำพาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย จากการประชุมออนไลน์ เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2567 ผอ.เขต พบเพื่อนครู โดยนายภมร หลอดแพง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 โรงเรียนบ้านคลองคต พร้อมดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบาย และดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ดังนี้ 1. ด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษา มีการจัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียน ก่อนเปิดภาคเรียน จัดทำคำสั่งการจัดชั้นเรียน และมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบที่ชัดเจนและเป็นปัจจุบัน ติดตามดำเนินงานธุรการและสารสนเทศของโรงเรียนที่เป็นปัจจุบัน จัดโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาระดับชาติและบริบทของสถานศึกษา วางแผนการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ 2. ด้านจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ เช่น อาคารเรียน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ จัดห้องเรียน โต๊ะและเก้าอี้นักเรียน เป็นระเบียบ สะอาด เรียบร้อย และเพียงพอ ห้องเรียนมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่อการเรียนรู้ จัดมุมต่างๆ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น มุมหนังสือ มุมผลงานนักเรียน ป้ายประชาสัมพันธ์ หรือบอร์ดให้ความรู้ 3. ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนมีการดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียนที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้อย่างน้อย1รายวิชาต่อครูผู้สอน1คน จัดทำตารางสอนที่สอดคล้องกับโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา 4. ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน แต่งกายสะอาดเรียบร้อย มีความสะอาดด้านร่างกาย เล็บ ผม มีหนังสือเรียน และอุปกรณ์การเรียนครบทุกกลุ่มสาระและเพียงพอ 5. ด้านความปลอดภัย ตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในอาคารเรียนอาคารประกอบ และมีการซ่อมบำรุงให้ปลอดภัย ป้องกันจุดเสี่ยงและจุดอันตรายทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ที่จะเป็นพาหะนำโรคหรือสัตว์มีพิษ จัดระบบน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาดปลอดภัยอย่างเพียงพอ ให้บริการและดูแลด้านโภชนาการ ด้านสุขภาพของนักเรียนและบุคลากร ควบคุมดูแลการใช้รถบนท้องถนนและพาหนะในการเดินทางมาเรียนของนักเรียน เช่น การสวมหมวกกันน็อก จัดครูเวรดูแลนักเรียนช่วงเช้าและช่วงเย็น มีระบบป้องกันระบบแจ้งเตือนสัญญาณเตือนภัยพร้อมใช้งาน เช่น ถังดับเพลิง ระบบป้องกันไฟรั่ว มีมาตรการในการป้องกันอุบัติเหตุ อุบัติภัย ภัยจากยาเสพติด ภัยคุกคามรูปแบบต่างๆ มีมาตรการในการป้องกันภัยจากการพกอาวุธมาโรงเรียน ดำเนินการในการป้องกันบุหรี่ไฟฟ้า การพนันออนไลน์ โรงเรียนบ้านคลองคต จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ เสริมทักษะเพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การคิด ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม พัฒนาผู้เรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่งและมีความสุข พร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป